สวัสดีครับผม สัมมะปิเกษตรทำเงินนะครับพี่น้อง
วิชาอุดร
มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับผมมารับยอดมันจากทีมงานเนาะผมเนาะ ทีมงานเพื่อเราเสือโกก็เก่าแล้วครับผม พออำค่าครับผมเจ้าของไร่ โชคมังกรฟาร์มมันหวานญี่ปุ่นครับผม อ่าตอนนี้หนุ่มกับพี่กำลังจัด
นี่เต็มเต็ม
ยอดมันขึ้นรถครับผมพี่น้อง ออเดอร์ทริปนี้ก็อยู่ประมาณสามสามหมื่นหกเนาะ
ออเดอร์สามหมื่นห้าครับ
สามหมื่นห้าครับผมเคย
ก็มีแถมนำ
มีแถมอันที่พันหนึ่งแถมบ่นะ <laughs> ครับผมวันนี้รอบนี้ออเดอร์อยู่สามหมื่นห้าครับพี่น้องตอนนี้กำลัง
แถมแถม
ขนจัดเลี่ยงขึ้นรถเนาะครับ
หวยมันสามหมื่นแปด
สามหมื่นแปดได้ทั้งหมด
อ๋อรวมเมื่อ เที่ยวในสามหมื่นแปดมาพ่อ
สามหมื่นแปด
สามหมื่นแปดครับผม
เจ็ดเจ็ด
เบ็ดเสร็จเนาะพี่น้องเนาะกำลังขึ้นกำลังจัดเลี่ยงไม้พี่น้องเพื่อ ความแน่นหนาบ่ให้มันตกหล่นเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็จุดหมายปลายทางของเฮาก็อยู่อำเภอหนองกรุงศรีกาฬสินธุ์ก็ได้ต่อด้วย อำเภอ
สีท่า
ศรีธาตุครับผมรอบทริปนี้ครับผมตอนนี้ก็จะเลี่ยงสินค้าครับผม พี่น้องบางคนไอถามว่าเป็นหยังเนาะก็ต้อง ตัดกิ่งหรือตัดใบออกเนาะพี่น้องเนาะ อาจจะว่ามันมีประโยชน์หยังก็มีปัญหากับการปลูกบ่บ่มีเลยเนาะหนูพี่น้อง
บ่มีหรอกครับ
บ่มีครับผมเพราะว่าอันนี้ก็จะแห้งตัดแห้งดีพี่น้องมันจะไป เร่งการเจริญเติบโตของยอดอีกทีนึง ครับผม
แล้วก็เร่งเร่งห่างให้แตกไว
อ่าแมนครับผมมันนี่อีกอย่างหนึ่งที่ตัดออกนะครับเนาะถ้าบ่ตัดออกมันก็สิบ่เอาไปหมดแล้วเนาะ <laughs> มัน
เบิดบ่หมด
มันสิหลายครับผมพี่น้อง
ซึ่งมันสิเปื่อยนำไป
อืมมันสิเปื่อยครับผมคือในกรณีที่เฮาเอาหยอดมัน ขึ้นทับผมมันสิเนาะพี่น้องในหลายเนาะครับเนาะมันเกิดอาการ ห้อนเอ้านะผมนะพี่น้องมันเดี๋ยวถ้ามีใบหลายมันก็สิเปื่อยครับ มันก็สิเปื่อยเลยตัดออกพี่น้องก็บ่มีผลกระทบต่อยอดมันครับผมให้เป็นผลดีด้วยซ้ำครับ เพื่อให้เขาเจริญเติบโตและแตกยอดใหม่ขึ้นมาเร็วครับพี่น้องอันนี้คือ ประโยชน์ของการตัดยอดออกแล้วพี่น้องตัดใบออกครับผม ได้ได้ได้หลายอย่างครับผมนี่นะครับผม รถ สี่ประตูครับพี่น้อง
ไปสองสายพันธุ์มาเนี่ย
รถสี่ประตูข้างหน้าก็จะเป็นใส่ยอดมันเดียวกันพี่น้อง มันนี้จะไปกันสองสายพันธุ์ครับผมพี่น้องมีสมโอกินาวา แล้วก็ม่วงโพโพเนาะ ไปให้ส่งให้ทีมงานครับผมอำเภอหนองกรุงศรีแล้วก็ ศรีธาตุอ่าครับผมศรีธาตุจังหวัด อันนี้คือทีมงานอีกทีมงานหนึ่งนะผมเนาะอยู่แถวพุ่นละครับอุดรพุ่นละครับ อุดรกาฬสินธุ์ครับผมพี่น้อง โอเคนะครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวฝากติดตามด้วยครับเนาะเดี๋ยวหอด
เบิ่งผมเนี่ย
เดี๋ยวหอดมองทรงอีกทีหนึ่งก็จะท้ายท้ายเมืองทีนึงนะครับเนาะอันนี้เบิ่งยอดมันยอดมันสมนะครับพี่น้องที่ ตั้งสวนของเฮา อันนี้ครับผมนี่ละผม การจะส่งก็จะตัดยอดสิละพี่น้อง จะเอาเสือกเอาหนังยางมัดไว้ครับผมพี่น้องเพื่อบ่ให้ เขาหลุดออกจากกันละพี่น้องอันนี้ยอดที่สมบูรณ์นะผมพี่น้องสามารถที่จะได้เอาไปปลูกได้เลยครับผมพี่น้อง
ลมก็เลยมาพันหนึ่งว่าห้าร้อยบ่
ครับผม โอเคครับผมพี่น้อง
ห้าร้อย
อันนี้ ไร่มันหวานของโชคมังกรฟาร์มเพิ่งก็ได้จัดเตรียมไปให้ครับผมเลยมารับน้ำเพิ่นครับพี่น้องนี่แหละครับผมทีมงานของไร่สามพ่อก็เฮ็ดงานเป็นทีมงานสิแหละครับผมพี่น้อง โอเคครับผมเดี๋ยวพี่น้องไปฮอดมองทรงมองลงกับจะทายทำให้พี่น้องเมืองทีมนะครับเนาะ จะได้นุ่มพี่ไหวบ่มันนี่
เดี๋ยว
แจ๋ว เจ๋งครับผมพี่น้องโอเคครับผมเดี๋ยวไปฮอดมองลงที่ทายทำให้พี่น้องเมืองอีกเนาะครับเนาะฮอดจุดหมายปลายทางมื้อนี้ก็ที่ สองมองแล้วพี่น้องน้องกรุงศรีกับศรีธาตุครับผม จะถ่ายลงไปในคลิปเดียวกันเลยเด้อพี่น้อง โอเคครับผม สวัสดีครับพี่น้องตอนนี้ก็กระไดมาหอดอำเภอศรีธาตุแหละครับผมจังหวัดอุดรครับผมพี่น้อง กระไดมาส่งหย่อนมันนะครับผมตามออเดอร์ลูกของไหลสามพ่อ อีกทีมงานหนึ่งเนาะครับเนาะ กำลังเดินทางเข้าไปที่สวนเลยแหละครับพี่น้องค่อนข้างที่ว่าโอ้ดินแถวนี้พี่น้องเอ้ย นี่มันยกล่องแล้วพี่น้องดินงามแม่งครับผม เป็นดินทรายครับผมเหมาะสำหรับการปลูก มันหวานญี่ปุ่นมากเลยพี่น้อง แมนมนุษย์พี่หมอแห้งนอกครับ
แม่นแม่นแม่น เจ๋ง
เจ๋งครับพี่น้อง เดี๋ยวจะถ้าพี่น้องตามไปเบิ่งเรื่อยนะครับนอกเขาจะหอดสวนหอดมองหอดที่เพิ่นละครับ นี่เขามาในป่าค่อนข้างที่จะลึกแล้วครับผมพี่น้อง <laughs> มาส่งหยอดมันหรือมาผจญภัยบุครับ <laughs> โอ้แต่มันแถวนี้งามผมพี่น้องมันดูมึงต้นมันสำปะหลังนะครับครับพี่น้อง
งามเนาะ
สูงประมาณเกือบสองเมตรสามเมตรได้เนาะนุ่มพี่น้อง
แม่น
ระยะต้นของมันสำปะหลังครับผมพี่น้อง
ที่รักเมื่อปลูกอยู่พันธุ์นี้
สวยสวยสวยครับผม
โอ้ยดินเนาะดินงามก้ว่าสีถาดเอ้ยดินงามกว่าน้องน้องกรุงศรีเนาะ
โอ พี่น้องพี่น้อง อืมนี่ครับผมพี่น้องดินเป็นดินทรายครับผม เป็นดินทรายล้วนเนาะเนาะนุ่มพี่น้อง
ทรายเม็ดใหญ่
ทรายเม็ดใหญ่ทรายล้วนพี่น้องอุ้ยนี่
บ่แม่นทรายล้วนทรายทรายคักๆแน่ๆเลย
นี่นะ นี่นี่นุ่มพี่น้อง โอ้จะปลูกมันหวานญี่ปุ่นครับพี่น้อง บองต้นนะครับแต่ดินดินที่ปลูกมันหวานญี่ปุ่นครับพี่น้องจะเป็นที่ว่า เป็นหัว สวยมากนะนุ่มพี่น้อง
แม่น
หัวจะเลี้ยวสวยแล้วก็ผิวของเขาเนี่ยจะละเอียดมากครับพี่น้อง สวยสวยสวยงามครับพี่น้องเดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง ของทีมงานที่กำลังจะไปส่งนะพี่น้องว่าดินเพิ่นจะสวยงาม คือจังที่ผ่านมาบ่ครับพี่น้อง ตามไปเลยครับแต่แถวนี้เขาส่วนมากเขาจะปลูกมันสำปะหลังครับพี่น้อง นี่ครับผมตามไปเลยครับผม ตอนนี้น้องกับพี่กำลังขับรถไปแล้วพี่น้อง
หยุดไว้ก่อนนี่เดี๋ยว
โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวจะถ่ายทำตอนลงแล้วก็วิธีปลูกไข่เบิ้งทิ้งเนาะครับเนาะของทีมงานไร่สามพ่ออีกทีมงานหนึ่งครับผม ประจำอำเภอศรีธาตุครับผมจังหวัดอุดรของเฮานี่แหละครับพี่น้อง นี่นี่มั้งครับพี่น้องโอ้ยทางลงมาส่งหย่อนมั่นของไร่สามพ่อเฮาครับพี่น้อง
บ่ได้สะดวกสบายเลยเนาะ
บ่ได้สะดวกสบายปานใดครับผมแต่ทีมงาน ไร่สามพ่อกับเฮาพร้อมที่จะไปส่งให้ทีมงานทุกที่ทุกหม่องครับผมพี่น้อง
ขึ้นเขาลงห้วย
ขึ้นเขาลงห้วยการจะไปส่งไงครับพี่น้อง ก็ออกมาจะจำทางออกได้บ่บูครับพี่น้อง แต่ก็จะไปส่งให้พี่น้องของเก่าแล้วครับผม จะไปมอบความรู้แล้วก็เทคนิคการปลูกดูแลรักษาทุกขั้นตอนเลยครับพี่น้อง แล้วครับผมเข้ามาค่อนข้างที่ทางก็ คุขะนิดนึงครับผมพี่น้องบนนิดนึงเลยครับค่อน
โอ้ยมันก็งามเนาะ
ค่อนข้างที่จะเยอะครับผมอันนี้เป็นมันสำปะหลังโอ้เขียวชอุ่มงามสวยพี่น้อง
สำปะหลังเนาะ คนดีเด้
ครับผม แต่นี่จะเป็นค่อนข้างจะจะเป็นดินทรายทั้งหมดเลยเลยพี่น้องเป็นดินทรายเม็ดใหญ่ครับผม อ่าดินทรายเม็ดใหญ่ครับผมเหมาะสำหรับการปลูกมันหวานญี่ปุ่นมากเลยครับผมพี่น้อง โอ้ฝนเพิ่งตกเออตกเพิ่งหยุดมั้งนะน้องนุ่งพี่น้อง
<laughs>
เนาะ
มันตกมื้อเช้าเลย
ตกเมื่อเช้า ทางฮะฮะเลือโหดครับพี่น้องโอ้ย ฮะเลือโหดให้พี่น้อง <laughs> มาส่งหยดมันหรือมาเล่นหลีน้องพี่ <laughs> โอ้ยังไม่จบครับผมพี่น้อง จุดหมายปลายทางยังไม่จบโอ้โหเป็นไผ่สวยงามมากครับพี่น้อง นี่แหละครับผมที่มาส่งหย่อนมั่นของทีมงานไล่สามพ่อของเฮาอยู่ทีมงานอำเภอศรีธาตุครับผมจังหวัดอุดรพี่น้องโอ้โหพี่น้องเบิ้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 ง
ถนนถนนลึกลับ
สนุกลึกลับมากเลยครับพี่น้อง
อุโมงค์
เป็นอุโมงค์ครับผมพี่น้องแต่สองนุ่งก็จะไปสองเก้าแล้วครับผม
ไอ้คือเก่าครับผม
นุ่งกับพี่เบาท่านแม่นบ่นุ่งพี่นี่นี่
แม่นครับแม่นแม่น
นี่นี่เบิ้งโชเฟอร์เจ๋ง
เจ๋งเจ๋ง
โอ้ทีมเบิ้ง
นี่ล่ะเขาเอิ้นขึ้นเขาลงห้วยครับ
โอ้พี่น้องเบิ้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 งนะครับเด้อ
เออ
ความลำบากปันไดสองนุ่งก็จะไปส่งมอบให้ถึงที่ถึงหมองแล้วครับผมพี่น้องทีมงานมั่นหวานไล่สามพ่อครับผม
เออ
สาขา อำเภอศรีธาตุน้องนุ่งพี่
แม่นครับตำบลศรีธาตุอำเภอศรีธาตุ
โอ้ ตำบลศรีธาตุอำเภอศรีธาตุอ่าเราตอนนี้ขึ้นจะฮอดแล้วครับผมเพิ่งจะฮอดสวนเพิ่น้แล้วครับ
โอ ยสวนผสมผสานครับพี่น้อง
สวนผสมผสานครับพี่น้องโอ้ยอย่าได้ทายทำให้พี่น้องมึงนะครับนี่
อู้ปลูกหยังบ่ออร์แกนิกก็มี
อ๋อปีนี้ก็มีครับอืม
แม่น
นี่ครับผมกับมาฮอดที่ฮอดมองเพิ่นแล้วครับผมเพิ่งก็เตรียมแปลงไว้สำหรับการปลูกแล้วครับ
เหมือนดินบ่คือทางนอกเว้ย
โอ้ดินดินงามดินสวยนะโอ้คนปาดหัวแปลงยังงามเลยครับพี่น้อง
เนียนเนียมจิบเลย
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ลงนี่อยู่บ่เสีย
อืม
ลงทีละตัว ลงท้ายไปเลย
อืม โอเคครับพี่น้องก็มาหอดมองหอดวันแล้วครับ เดี๋ยวจะถ่ายซ้ำให้พี่น้องเบิ่งเนาะ นี่ครับผมตรงนี้คือ บริเวณสวนที่เป็นเป็นทีมงานของ ไร่สามพ่อของเฮานี่แหละครับผมก็เฮ็ดตามระบบที่ได้บอกเพิ่นไว้เนาะครับพี่น้อง การระวังระบบระบบสายน้ำหยดเพิ่นก็วางให้เรียบร้อยแล้วครับผมก่อนจะมาถึง หม่องสวนหม่องนี้ก็ได้วางไว้แล้วพี่น้อง พื้นที่หม่องนี้ก็อยู่ประมาณ จะไร่หนึ่งได้มั้งพี่น้องประมาณไร่หนึ่งครับผม ซึ่งค่อนข้างว่าเพิ่นก็ได้ปลูกมันไว้แล้วพี่น้อง ดินหม่องนี้นะพี่น้องนะดิน ดินนี่เป็นดินทรายพี่น้อง โอ้พี่น้องเด้อ นี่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 พี่น้อง อืมเป็นทรายแดงพี่น้องทรายเม็ดใหญ่ครับผมพี่น้องเหมาะสำหรับการปลูกมันหวานญี่ปุ่นมากครับผมนี่แหละครับพี่น้องวิธีที่หนุ่มคำพี่แล้วก็บ่าวท่านเคยบอกไว้เนาะครับเนาะ คนที่จะปลูกมันหวานญี่ปุ่นนี่ครับผม เนี่ยคือต้องตัดสันร่องเสียครับพี่น้องแต่ตรงนี้ก็ค่อนข้างที่ว่าเพิ่นจะตัดสันร่อง ร่องใหญ่ไปครับผมกะกะบ่เป็นหยังครับพี่น้องก็ว่าถือว่าโอเคครับผม ถือว่าโอเคครับพี่น้อง บรรยากาศว่างระบบสายน้ำหยดเนาะพี่น้องเนาะที่เคยบอกไปในคลิปวิดีโอนะครับผม ตรงไงหู้ขึ้นนะครับนี่นี่พี่น้อง หายหงายหู้น้ำหยดขึ้นครับผมเพื่อตอน ที่เขาปิดน้ำมันจะดูดพวกดินเนี่ยครับผมเข้าไปพี่น้องมันจะ ไปตันรูนะครับ ไปตันรูครับผมไปตันรู ไปตันรูค่อนข้างที่จะว่า สายน้ำหยดเขาจะใส่ประโยชน์ได้หน่อยลงนะพี่น้องอายุการใช้งานเขาจะหน่อยลงครับผม นี่ นี่นะครับผมพี่น้อง โอ้ดินสวยครับพี่น้อง นี่แหละครับผมกับปานะครับผมสำหรับ ผู้ที่สนใจในการปลูกมันหวานญี่ปุ่นนะผมเนาะมื้อนี้ ไร่สามพ่อ มันหวานญี่ปุ่นก็ได้มีโอกาสมาส่งหย่อนมันให้ทีมงานอีกทีมงานหนึ่งครับผม อยู่อำเภอศรีธาตุตำบลศรีธาตุนะครับผมบ้าน โคกศรีนะพี่น้องเนาะ บ้านโคกศรีของ คุณสังวานครับผม เดี๋ยวจะให้เพิ่นได้ฝาก ซื้อเบอร์โทรไว้ สำหรับพี่น้องที่สนใจในการปลูกมันหวานญี่ปุ่นนะครับเนาะ อยู่พื้นที่ใกล้เคียงอำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรนะครับเนาะหรือจะเป็นจังหวัดข้างเคียงหนองคายหนองบัวลำพูนะพ่อเนาะก็สามารถโทรมาสอบถาม ที่อำเภอศรีธาตุได้ครับผมได้จะได้ลงเบอร์ ติดต่อไว้ในคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่น้องเนี่ย โอเคครับได้พี่น้องจะให้เบิ่งยอดมันที่จะ ได้จัดมาส่งเพิ่นเนาะครับเนาะ ว่ายอดมันจะสวยจะงามปานใดครับผม ยอดพันธุ์มันนี่ครับผมที่มาส่งให้ทีมงานนี่แหละพี่น้อง ว่าไร่สามปองเพิ่นได้ ได้ตัดยอดเลยนะมัดมา เป็นมัดจังได แพ็คมาจังไดเนาะพี่น้องเนาะก่อนจะมาส่งให้ทีมงาน เดี๋ยวไปเบิ่งครับผมนั่นรถ ก็ได้ไปจอดเทียบแล้วครับผมพี่น้อง ครับผมพี่น้องตอนนี้จะได้ ลงยอดมั่นให้ทีมงานอีกทีมงานหนึ่งเนาะครับผม อยู่อำเภอศรีธาตุครับ ให้เบิ่งยอดมั่น นะพี่น้อง
โอ้ตัดตัดตัด
นี่ครับผมยอดมั่นเนาะพี่น้องยอดมั่นที่มาส่งให้ทีมงานก็จะเป็นประมาณนี้เนาะครับนอกจากไร่สามพ่อ มันหวานญี่ปุ่นของเฮาเลยแหละครับผม นำทีมโดยหนุ่มคำพี่และก็บ่าวท่านเลยครับผมจะมาแนะนำวิธีการปลูกและการดูแลจนกว่าจะเก็บเกี่ยวผลผลิตเนาะครับเนาะเนี่ยครับผมมาฮอดกะ มาถึงแล้วครับ ผมไล่ ไล่ยังน้อยเลยครับ ผมเพาะ
ไอ้
ซื้อ
ซุปประเสริฐ
เดี๋ยวให้คุณปีมาแนะนำนะครับ
ไอ้ซุปประเสริฐ
<laughs> นี่ครับ ผมนี่ทีมงานผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมแนะนำนะครับ ผมฝาก
ไอ
อันนี้อัน
ซื้อสวนนะครับ
ครับ
ผมซื้อสวน
คือไร่สุขประเสริฐครับ
ครับผมไล่สู้ประเสริฐ
อำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรครับ
โอ้สายน้ำผึ้งกับ
ครับผมขอเบอร์โทรนะครับ ผม
ศูนย์หกสี่
ครับผม
สามห้าหนึ่งศูนย์เก้าเก้าสองครับ
ครับผม ครับผมศูนย์เก้าเก้าสองนี่เด้อครับพี่น้องถ้าผู้ใดสนใจยอดพันธุ์มันหวานญี่ปุ่นหรือหัวมันหวานญี่ปุ่นนะผมนอกจากไร่
ประเสริฐ
สุขประเสริฐครับผมพี่น้องก็สามารถโทรมาสอบถามได้ครับเดี๋ยว จะลงเบอร์โทรแล้วก็ ที่อยู่ไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับนอกมี Facebook บ่ครับผมขอ Facebook กันเนี่ย
นี่ครับ Facebook วีรพลสม
ซื้อ
วีรพลสมประเสริฐ
ประเสริฐครับ
วีวีรพลสมประเสริฐนะครับพี่น้องเด้อ
ค่ะ
เดี๋ยวถ้าผู้ใดสนใจยอดพันธุ์มันหวานนะครับนอหรือจะเป็นหัวนะครับผม
อ๋อสลับกัน
ก็สามารถโทรมาสอบถามที่ใช่เพิ่นได้ครับผมนี่ละคืออีกทีมงานทีมงานหนึ่งของไร่ มันหวานสามพ่อนะครับผมเนาะ ฝากกันนะครับพี่น้องเนาะฝากนะครับถ้าผู้ใดอยู่ใกล้บริเวณนี้ครับผม
ได้ยอด
อยากได้ยอดหรือจะเป็นหัวนะผมเนาะก็สามารถโทรมาสอบถามได้ครับผม เพิ่นจะมีให้จำหน่ายให้ตลอดครับผมพี่น้อง
ละอีกเดือน
อีกประมาณเดือนนึงแหละครับผมเดือนนึงสองเดือนนะครับพี่น้อง อันนี้แหละครับผมพื้นที่บริเวณสวนเพิ่นครับพี่น้อง มองนี่ก็ยังเป็นจะเป็นสวนผสมผสานพร้อมครับผมพี่น้องจะมีบ่อเลี้ยงปลาที่ ที่ บ่าวท่านเห็นนะครับจะเป็นบ่อเลี้ยงปลานะครับผมพี่น้องอาจจะมีบ่อเลี้ยงปลาต้นกล้วย เดี๋ยวจะเฮ็ดคลิปให้เบิ่งอีกคลิปหนึ่งครับพี่น้องตอนนี้ก็จะพาเบิ่งการลงยอดมันก่อนพี่น้อง
มองไว้นี่ก็
อืมอันนี้
สมมาไว้ดีเนาะ
หนุ่มคำพี่
อันนี้อันใดสนิท
กำลังจะลงยอดมันครับผม
เออ
เอาลงไปทำกันเลยครับผมมันอันเดียวกันนั่นแหละ นี่แหละครับผมพี่น้อง พอมาถึงยอดมันมันก็ยังจะสดนะครับผมคือยังสโลแกนที่ว่าไปแล้วครับพี่น้อง ยอดพันธุ์ดีครับผมมีใช่ก็เครื่องครับพี่น้อง การจะ การจะปลูกอย่างก็ต้องศึกษาข้อมูลก่อนนะครับเรามีทีมงานดีมีพี่เลี้ยงดีครับพี่น้องก็ สำเร็จไปกว่าเครื่องแล้วครับผม
ตลาดตลาดว่าต้องห่วงมันบ่
ตลาดไม่ต้องห่วงครับผมขอให้ปลูกให้เป็นหัวกันครับผมกับทีมงานไล่สามพ่อไม่ต้องห่วงตลาดครับ
ตลาด
<laughs> ขอให้ปลูกมันให้มีหัวกับพ่อครับผม
แม่สิปลูกหมดเลยไอ้
ครับโอ้ครับแม่
มันยาวขึ้นพู
<laughs> อืม
ยาวขึ้นไปพุ่นทางพุ่นน่ะ
ทางเขามาก
อ๋อครับผม
ตั้งห้างเขา
อืม
ทางเดียวเขามาก
ทางเลี้ยวเข้ามานั่นแหม่
ครับผม
โน่นนั่นแม่นหมดลงมา
อืมของของแม่เมื่อเลยบ่ครับตรงนั้นนะ
แม่หมด
อันนี้ประมาณจักไรเนาะครับผมนี่
ยี่สิบห้าไร่
ยี่สิบห้าไร่ ครับผมนี่ก็ปลูกจากนี่แหละแม่เอามาหยอดมามาสองไร่กับพ่อ
หมดเลย
ค่อยขยายไปครับ
แม่ขยายไปลองเมืองก้อนแบ่งกันน้อยๆนี่
อืมขยายไปครับผม ครับครับ บ่ต้องร่องอันนี้คือเฮ็ดจริงแหละครับผมนี่
เฮ็ดจริงวะ
อันนี้พี่เลี้ยงพี่เลี้ยงเสียเหลืองนี่นุ่มคำพี่นี่เดี๋ยวมาเป็นพี่เลี้ยงให้ครับผม
หลาย
โอ้พี่น้องเอ้ยเบิ่งหากนะครับครับนี่มึงเด้อมึงเด้อนี่นี่นี่
เป็นหัวแล้วนี่
นี่นี่คือยอดมันจังสี่พี่น้องบอกตรงเลยครับคือเขาอยากจะออกหัวออกลูกเลยครับ
คืนเดียว
เคลื่อนเดียวนี่แม่เนี่ยนี่ครับยอดมันเคลื่อนเดียวครับผม นี่เป็นยอด เนี่ยพี่น้องเอ้ยเป็นยอดมันที่สมบูรณ์แบบมากเลยครับผม
บ่ได้เลี้ยงยาเลยพัน
บ่ได้แย่งยานี่คือตัดมากสินะครับผม
เป็นสายพันธุ์ญี่ปุ่น
นี่ตาย
มันไทย
นี่ครับผม
ของไทยก็สิเป็นแบบเดียวกันนี่แม่นบ่
อืม
ประเทศไทยมัน
มันต้องแชร์มันตัว
มันต้องแช่น้ำยาจังออกยาเลี้ยงราก
ครับผม นี่แหละครับพี่น้องก็
ประเทศไทยข้างในจะสีเหลืองๆขาวๆ
ไล่สามพ่อก็มีความยินดีนะครับผมพี่น้องรับ
เหลืองขาวๆส่วน
ทีมงานนะผมรับทีมงานที่จะมาร่วมเป็นทีมงานทีมงานหนึ่งของไร่สามพ่อครับผมเนาะก็สามารถโทรมาติดต่อสอบถามได้ครับผมจากไร่สามพ่อหนุ่มคำพี่นะครับผมเดี๋ยวจะให้หนุ่มคำพี่เป็นฝากเบอร์ทิ้งไว้อีกทีนึงนะครับเนาะหนุ่มคำพี่ครับฝากเบอร์ให้พี่น้อยนะครับ
เฮ็ด กินน่ะ พี่ครับ
กะ ศูนย์เก้าห้าครับ
ครับผมศูนย์เก้าห้าครับ
ศูนย์สี่สอง
ศูนย์สี่สองครับผม
แปดสามสองหนึ่ง
ครับผมแปดสามสองหนึ่งนะครับเบอร์เก่าเบอร์เดิมใจเดียวครับผมพี่น้อง
เบอร์เก่าเบอร์เดิมครับเดี๋ยวจะมีเบอร์ใหม่อยู่นะครับจังน้อย
เดี๋ยวจะมีเบอร์ใหม่เพิ่มเติมเข้ามาอยู่ครับเดี๋ยวจะลงไว้ในคลิปวิดีโอให้พี่น้องในเบิ้งเลยนะครับผมเพื่อพี่น้องสนใจก็จะได้โทรมาสอบถามคือเก่าละพี่น้อง อยากรู้ข้อมูลเรื่องมันหวานญี่ปุ่นก็โทรมาสอบถามได้ครับผมอันใดตอบได้ก็จะตอบให้พี่น้องเนาะพี่น้องเนาะอันใดตอบบ่ได้ก็จะซอยแก้ไขครับผม จะซอยแก้ไขว่ามันเป็นเพราะอีหยังเนาะพี่น้องเนาะ นี่เราจะร่วมเดินไปนำกันครับผม
มันสม
ไล่มันหวานสามพ่อกับทีมงานทั่วประเทศไทย
ย้าย
ก็บอกบอก
อืม
ทีมงานนั่นเนี่ย
ว่า
ย้ำว่า ต้องเป็นแนวไหนนะระบบน้ำพอ
อืม ครับผม
เป็นระบบน้ำหยด
การที่จะเข้าร่วมทีมงานของไร่สามพ่อนะผมเนาะต้องหนึ่ง สั่งยอดมันไปปลูกนะครับผมอย่างน้อยสองไร่ครับพี่น้องสองไร่ก็จะเป็นยอดมันอยู่ประมาณหนึ่งหมื่นห้า พันยอดครับผม หนึ่งหมื่นห้าพันยอดพี่น้องหนึ่งหมื่นห้าพันยอด นะครับผมหนึ่งหมื่นห้าพันยอดแล้วก็ต้องเป็นระบบน้ำหยดเท่านั้นนะครับถึงจะเข้าร่วมทีมงานของไร่สามพ่อได้ครับผมพี่น้องอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมยังก็โทรมาสอบถามได้ครับผม
สูงบ่
ครับผมนี่
เพิ่นเพิ่นบ่อันนี้สูงน่ะนะย่านมัน
เดี๋ยวจะ
กับที่ปลูกอยู่เลยเนี่ย
มื้ออื่นเช้าปลูกมื้อนี้เลยบ่
แบบ
นี่เลยเอา
นี่ครับผม
เดี๋ยวทำทำนะครับ
ปลูกวันนี้เลย
แม่น
ตะกี้ตะกี้ผมไต่ไฟ
ครับผมพี่น้อง ตามมาเบื้องหนุ่มครับพี่จะสอนวิธีการปลูกให้ทีมงานอำเภอศรีธาตุของเฮานะครับเนาะ ว่าวิธีการปลูกมันหวานญี่ปุ่นที่ ถูกวิธีแล้วหัวดกหัวใหญ่ เพิ่นปลูกกันอย่างไรเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะมาสอนวิธีการปลูกและระยะห่างของ แต่ละจุดหลักการปลูกที่ถูกต้องนะครับเนาะเดี๋ยวหนุ่มพี่จะ
เอาขึ้นอยู่บ่ครับเนี่ย
มาสอน
ก็ขึ้นก็ได้เอาลงก็ได้ครับเพราะเป็นหยัง
ทีมงาน
บางคนก็เอาลง
อยู่สาขา
แต่ว่าผม ผมหงายขึ้นนะมันนั่นตะกี้ผมเอาไอ้
อำเภอศรีธาตุนะครับผม
ปิดนะ เอาผ้ายางปิดแล้วมันบ่ขึ้นมันบ่ออก ผมก็เลยหงวมลง
อ๋อคุ้มผ้ายางแต่กี้คุ้ม
เออ
งานกันผู้บะย่างกันต้อง
ผ้ายาง
อืม
งุ่มลงคือเขาว่า
อันนี้ผมก็เลยงุ้มลงเพื่อ
นี่ครับผม
ให้มันซึมลงเลยนะ
งานครับ
เพราะว่ามันไส้มันหลายของผมนะ
โอเคครับในวิธีการปลูกนะครับเนาะเดี๋ยวให้หนุ่มพี่สอนเพิ่นครับ
ตัวไหนสามสิบ
ยี่สิบครับ
อันนี้
ครับ
อันนี้
ยี่สิบเส้น
ครับยี่สิบ
สายยี่สิบ
อันนี้คือสายน้ำหยดนะครับผมสายน้ำหยดตรงนี้คือระยะห่างของเขาจะยี่สิบเซนนะครับซึ่งเป็นสายเก่าของ ทีมงานนะผมเนาะกะบ่เป็นหยังครับผมพี่น้องแต่ค่อนข้างที่จะทีไปแน่ครับผมแต่มีแล้วก็ใส่ของเก่าก็ได้พี่น้องเพื่อลดต้นทุนนะครับผมเนาะ
กตา ตาห่างอยู่เนาะ
ครับผม
น่าจะได้คอเดียว
อ่าเดี๋ยวครับฟังนุ่มพี่นะครับพี่น้องเด้อเบิ่งตามๆกันเลยครับพี่น้อง
คอเดียว
นี่ครับ
นี่แหละลงคอเดียวแน่น
ครับผม
ปลูกสลับเด้อครับเด้อ
ปลูกสลับเป็นฟันปลาครับพี่น้องเพื่อจะล็อกสายน้ำไว้น้ำผมในกรณีที่มีลมแรงๆเนาะพี่น้องเนาะ
ต้องเปิดน้ำน้ำมันจังเสียบเขา
ต้องเปิดน้ำนะผมเพื่อเฮาจังสิได้เห็น
ย่ามปลูกกันนะครับ
อืม
เห็นรอยน้ำหยดว่ามันหยดลงหม่องไหนเนาะพี่น้องก็เอา
คอเดียวแม่นบ่
ก็เอาต้นมันนะครับผมเสียบลงตามตามหูน้ำหยดเลยพี่น้อง
ครับเอากาแนวนี่แหละ ลงธรรมดานี่แหละ
เสียบง่าย
นี่ครับผม
มันก็จิคอหนึ่ง ก็ดำไปแนวนี่แหละ
อ่า
ดำ <laughs> ดำก็ยังดำหน้าเลย
ก็ยังดำหน้าเลยพี่น้องง่ายๆครับผมเห็นแล้วครับผมวิธีการปลูกมันของ ไร่สามพ่อของเฮาพี่น้องปลูกง่ายครับผม
โอ้เฮ็ดดีได้อล่ะเนาะ
มันบ่เห็นขันขันมันง่ายเกินเราสิเห็นระบบ
อ๋อ
ถ้าผู้ใด
บ่เห็นก็เอากา
บ่มีเทคนิคในการปลูก
เดี๋ยวเปลี่ยนให้ก็ได้ครับว่าเป็นหยัง
กะ
ปีนปีนก้อนค่อยนั่นก็ได้
เบิ่งเป็นต้นแบบเลยครับพี่น้องเป็นต้นแบบหรือไป
ปีนก็บ่ยากหรอกครับ
ปฏิบัติหรือไปเฮ็ดทำก็ได้ครับผมพี่น้อง เห็นแล้วครับพี่น้องการปลูกก็จะ
ดึงขึ้นเป็นช่วงก็ได้
จะสลับเป็นฟันปางสีเด้อพี่น้องเด้อ
มันมีน้ำ น้ำ
นี่แหละพี่น้องจะ
เฮ็ดดีเนาะ
สลับเป็นฟันปางสีครับผม
ยามปลูกให้ไปทางนี้เด้อ <laughs> ถอยหลังเด้อ
ให้ไปทางขวานะผม <laughs> อย่าไปอย่าไปถอยหลังปลูกเด้อพี่น้องเดี๋ยวต่อคายของลมอีกเลยนะ <laughs> นี่แหละครับผมก็จะปลูกสีนะครับเห็น
โอ้
แนวนี้เลยครับเพราะว่ามัดมาดีล่ะ
ไหมครับ นี่ครับผม
มันก็กลุ่มเป็นมัดแนวนี้
นี่แหละครับผม
อืม
คือดับ
แล้วพี่น้องข้าวเดียวเลยพี่น้องเห็นไหมครับ
แต่ว่าขันมันอัน
นี่
มันเปิดหน้ามันสิเสียบง่ายกว่านี้
แป๊บนึงครับสำหรับ
นี่น้องพี่ก็ได้สอนวิธีการปลูกนะผม การปลูกให้ทีมงานอำเภอศรีธาตุครับพี่น้อง ตอนนี้น้องพี่ปลูกบ่ถึงนาทีมั้งนี่ครับที่อัดวิดีโอมาไม่ได้ถึงนาทีครับผมนี่ค่อนข้างจะได้เกือบ
ดีเนาะ สิหมดมัดละติ
เมดมัดจะได้ครึ่งครึ่งครึ่งร่องแล้วพี่น้อง กับพี่น้องคิดเอาเองแล้วกันถ้าปลูกประมาณ สี่ไร่นะพี่น้องสี่ไร่ก็ใส่เวลาอยู่ประมาณมือนึงเต็มที่แล้วพอถึงมือก็มีเนาะ
ปลูกตามหูน้ำเลยครับ
ปลูกตามหูน้ำเลยครับพี่น้อง
อ๋อ ปลูกปลูกตามรู
หูน้ำหยดเลยพี่น้อง แต่จะขอบอกพี่น้องก่อนตอนนี้คือสายน้ำหยดที่ ทีมงานเพิ่นมีอยู่แล้วนะพี่น้องก็บ่ได้ไปซื้อเนาะครับใช้สายน้ำหยดเก่าพี่น้อง
โอ้เสียบง่ายเลย
เฮาเฮาต้องเฮาต้องใส่อันความอันนั้นหลายปานใดกับอันสายน้ำหยดนี่
ครับผม ถ้าถ้าปกติก็น่าแนะนำเป็นสามสิบเส้นนะครับเนาะ
ใช่ครับ อันนี้
สิบสิได้ไปซื้ออยู่นะมื้อ
สายธกสบ่
อืม
นี้เพราะว่ามันนั่นนั่น
บ่อันนี้
มันบ่พอ
นี่ ตัวนี้มันยี่สิบเซนแต่กี้ผมเอามาใส่ไอ้นั่นใส่ใส่บักทั่ว
อืม อันนี้ อืมใส่บักทั่วนะครับเพราะอันนี้คือเป็นสายน้ำหยดเก่าของบักทั่วเนาะพี่น้องเนาะ
ก็เลยก็เลย
กะ
อืมคือเลยใส่อันเก่าก่อน
สิอัน
ก็บ่เป็นหยังครับพี่น้องเมียนเก่าก็ใส่อันเก่าไปก่อนก็ได้ครับเพื่อลดต้นทุนในการทำเนาะ
เวลาเปิดให้มันเต็มเลยนะครับ ให้มันปรุง
เต็มเลย
อืม
ให้เขาปรุงเลยให้มัน มันจังสิออกทุกหูนั่นนะ
บัดนี้น้ำหดจั่งใดบัดนี้ ทุกมื้อ
บ่ครับบ่ให้นะ
โอ้แต่เป็นดินทรายจังซี่นี่เปิดทีนึงนี่อยู่ได้เป็นอาทิตย์มั้งครับ
บ่หดอยู่ครับ
แม่นบ่
แต่ว่าใหม่ๆเขาก็ให้มันทีละหน่อยนะ
เพราะ พอดีมันซุ่ม
อืม
ให้ให้ทุกมื้อหรือสองมื้อเอามาให้หยดหน่อยนึงจัง
เร็วนะผมซุ่มซุ่มเร็วซุ่มโดนนะครับ
อืม
ซี่
นี่แหละครับพี่น้องโอ้ดินดินดินงามพี่น้อง
มันสิบ่ออกทุกหัวเนาะ
ดินงามติ
อ่อนซ่อนนะครับผมพี่น้อง
มัน
บ่
มันใต้ลั่นอยู่แต่แต่นั่นไล่ยุ่งเศร้านี่ก็ได้
นี่แหละครับผม
เพราะว่าคันน้ำหงายขึ้นมันบ่ออกเข้าดีแล้วนี่
นี่แหละครับพี่น้อง
เราก็สิเห็นติ
ทีมงานไร่สามพ่อก็จะได้มาบอกวิธีการปลูกดูแลรักษาจังสี่ทุกทีมงานทุกสวนครับผมที่ ยินดีจะ เขามาร่วมทีมงานไร่สามพ่อของเฮานะครับนอกจะมาดูแลจนเก็บเกี่ยวผลผลิตนะพี่น้องก็สอบถามกันมาหลายว่า ปลูกแล้วจะมีหม่องซื้อครับบ่นะ
ได้ไหม
<laughs> แม่นบ่ครับ
แม่นย้านบ่มีบ่อนไปเอาไปขาย
บ่ เออบ่ต้องห่วงครับผม
ผู้นึงไปอยู่ท่า
ว่าสิอั่นปลูกแล้วละตาไปขายไสน้อว่าสิว่า
กันหมุนเนี่ย หมุนอยู่ท่า
<laughs>
ผู้นึง
หนุ่มคำพี่ของไร่สามพ่อครับนอกจากของไร่สามพ่อบอกว่าบ่ต้องห่วงเรื่องการตลาดครับผมขอแค่ปลูกให้มันเป็นหัวครับผม
ให้มันเป็นหัว
<laughs> ให้มันเป็นหัวก่อนครับพี่น้องแต่ดินอย่างนี้การันตีได้เลยครับ
ดึงไปตรงๆ
เดี๋ยว
ได้ยืนว่านี่
ตอกไม้ไปพุ่นละ
อืมได้ครับผมเดี๋ยวจะมาถ่ายทำตอนเก็บเกี่ยวให้พี่น้องในเบื้องอีกนะครับของไร่
ว่าปล่อยเจ้า
สุขประเสริฐ
สุขประเสริฐอีกทีนึงนะครับผมในอีกสามเดือนครับพี่น้องเดี๋ยวไร่สามพ่อจะมาร่วมขุดมั่นหมองนี้นํครับผมร่วมขุดมั่นมั่นก็จะมาถ่ายทำให้พี่น้องในเบื้อง
เกี้ยนเลย เกี้ยน เนี่ย ไม่มาตอกลัด
ว่า สวนหมองนี้นะครับนอกของทีมงานไร่สามพ่อนี่จะหัวมั่นสวยงามขนาดใดเพราะว่าดินหมองนี้นะครับพี่น้องการันตีจากสายตาเลยนะพี่น้องนะ
งานตอกลัด แบบ
งามแม่นบ่
หัวออกมางามแน่นอนพี่น้องหัวออกกินเลี้ยวแน่นอน
ทางที่มันยาวที่ทางที่
อืม
ให้ทางที่มันยาว
ทางพู้นเอาท่อลงมาพู้นลงมา แบ่งครึ่งเอาเอาน้ำลงพู้นลงมา
อืมนี่ครับผม นี่แหละพี่น้องโอ้ดินดินดิน
อืม
เสียบง่ายผมพี่น้อง นี่นะพี่น้องดินที่ปลูกมันดีๆมันจะเป็นสีพี่น้อง
ขนาดโมแห้งอีหลี
สาย
นี่
สายอันใหญ่มัน
พี่น้องเห็นไหมครับ
โอ้ จั่งซี้บ่
นี่พี่น้องโอ้อันซ่อนดินครับ
ต่างกันเนาะ
อยากง่ายอยากง่ายอยู่นี่เด้นุ่งพี่บอก <laughs> เออแม่มานุ่งพี่อยากง่ายอยู่นี่บ่ <laughs> ครับผมสี่สิบมือ
สี่สิบวัน
ถ้าถ้าว่าถ้ามันงามก็สามารถตัดได้เลยประมาณเดือนหนึ่งสามารถตัดได้เลยครับ แล้วก็จะบ่มีผลกระทบต่อมันเลย
ต้องหัวบ่มีผล
โอ้มันมันบ่เป็นหยังแม่นบ่
บ่บ่อันนั้น บ่บ่บ่เป็นบ่เป็นครับผม
เอาให้ย้อนตัดเอาย้อนที่มันงามๆ
อืม อืมครับผม
อืม
ย้อนที่มันเท้าออกไปน่ะ
ขอ
อืม
ระยะจะขอหนึ่งสองสาม
ประมาณหกใบเจ็ดใบครับ
มันมันมันยกร่องบ่ได้เพราะว่ามื้อวานมันฝนตกแรงแล้วมัน
หกเจ็ดใบครับผม
ย้อนมันนี่แห้งอ่อนแห้งดีครับ
อืมทั้งอ่อนทั้งลงหัวดีครับพี่น้อง
แม่นบ่ยิ่งอ่อนยิ่งดีครับ
โอ
ลอง้ สังเกตเบิ่งการตัดปลูกตัดแก่ๆไปนี่ตัวแก่จะบ่ค่อยเป็นหัวเลย
อืม
อื
เครือมันนะ
ม เครือมัน
ครับ
เครืออ่อนแฮ่งออกหมากดี
เนี่ยแห้งใหญ่เร็ว
โอ้
ยอด
เออ
การเจริญเติบโตดีก็
นี่บ่ส่วงเนี้ย
สิได้ นั่นไว้
อืม
ต้องออกยอดก่อน
ส่วงนี้นะ
อืม
ประมาณเว้นสองดอกมันจังบ่ไป
เสียบไปเสียบไป
อืมครับเสียบไปน้ำเพื่อได้ล็อกท่อน้ำน้ำไปน้ำครับ
หมุนเลยครับสามคนผู้หนึ่งอยู่ท้ายผลผู้หนึ่งอยู่กลางหมุน
อืม
เปลี่ยนติ
น้ำกัน
อ่า
ครับ
เปลี่ยน
ผู้หนึ่งหมุน
เปลี่ยน
เปลี่ยนง่ายขึ้นเทิงหมดครับเพราะว่ามันบ่เห็นเราปลูกไปมันบ่หยดเราก็ดีดเอา
สิได้รู้ว่าหลุมใดออกบ่ออก
อืม แม่นครับผม
แม่นดีดหนีมันก็สิฮู้
นี่แหละโอ้พี่น้องครับดินงามไปแล้วครับผม ทีมงานไล่สามพ่อก็จะมาเทนหอดสวนหอดหมองสิละพี่น้อง <laughs> ญาติพี่น้องซื้อยอดมันไปบ่ได้ผลผลิตครับจะมาบอกมาเทนสิแล้วครับผม
ย่าน ได้ไถพุ่นล่ะครับ
จักเดือนจัก
อืม
คือว่าเมิดพุ่นล่ะ
เดือนให้ปุ๋ยเทื่อนึงครับ
นะครับผม
ปุ๋ยบ่ครับ
ปุ๋ย
ปุ๋ยนี่จักเดือนให้
ฉีด
ปุ๋ยใส่ปุ๋ยอันใดหั่น
ฉีดเป็นฮอร์โมนครับ
อืม ฮอร์โมนฮอร์โมนครับผม
ฉีดเป็นฮอร์โมน
ผสมเองกันบ่
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกว่า ฮอร์โมนพวกธาตุอาหารรอง
อืม
เดี๋ยว
จังจังจังบอก
เดี๋ยว
เดี๋ยวอยู่ในไลน์ผมจะบอกในไลน์ครับผมลงไว้ในไลน์เดี๋ยวผมดึงเพิ่นเข้ากลุ่มไลน์
จะเกียร์ไปให้ครับ
จ้ะ
โอเคเด้อครับพี่น้องเนาะ
กลุ่มไลน์ทีมงาน
เดี๋ยวจะให้น้องกับพี่ฝากอิหยังถึงทีมงานนะครับ
ฝากหยังเนาะ
อ้าว
ทีมงานหรือผู้สิเป็นทีมงาน
พอได้ ผู้จะเป็นทีมงานแหละครับผมอ่า
ก็ ฝากครับใครสนใจเนาะครับเนาะ
ครับผม
เบิ่งคลิปเบิ่งหยังก็กำลังตัดสินใจอยู่
ก็บ่ต้องตัดสินใจโดน
กับฟ้าว
ฟ้าวพ่อยอดมัน
ยอดมันจะหมดแล้ว
ยอดมันยอดละ
ก็มีบ่หลายครับเหลือบ่หลายเหลือแสนก็ยอด
เออ เหลือแสนก็ยอดครับผม
ตอนนี้ก็ติดจองไว้แสนแล้วครับ
ติดจองยอดก็เป็นแสนแน่นอน
ป้
เปล่าเปล่า
ครับผม
าถูกออเดอร์แม่
จังใดพี่น้องเนาะผมเนาะพี่น้องบ่ได้สนใจนะผมกะฝากเขาไปเบิ่งในช่อง
หมดแถว
YouTube สัมมะปิ เกษตรทำเงินเนาะครับเนาะถ้าบ่เข้าใจก็ค่อยโทรมาสอบถามนะครับเนาะ
กำลังจริงจังครับเรื่องทีมงานเดี๋ยวนี้
อืมกำลังทีม
กำลังมีไล่กลุ่มเปิดไล่กลุ่มกันมา
เปิดไล่กลุ่มเพื่อจะ
ขยาย
แก้ไขปัญหา
แก้ไขปัญหาร่วมกันเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าที่ว่าของสิเพราะว่าดินแต่ละสถานที่บ่คือกันดินแต่ละหม่องบ่คือกันอากาศก็บ่คือกันพี่น้อง
คือกันบ่คือกัน
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาปัญหามาร่วมกันแก้ไขแม่นบ่น้องพี่
ครับครับครับ
ถ้าผู้ใดมี ปัญหาหยังอ่าเขามาสามารถคุยในไลน์
ในไล่กลุ่มครับไล่
อันนี้เฉพาะทีมงานไล่
งานครับ
มันหวานสามพ่อเขานะครับเนาะ
พอทีมงาน สองไร่ขึ้นไประบบน้ำหยด
สองไร่ขึ้นไประบบน้ำหยศนะครับผมพี่น้องเนาะสองไร่ขึ้นไประบบน้ำหยศพี่น้อง ถึงจะเข้าร่วมทีมงานของไร่สามพ่อของเขาได้
ครับผม
เพราะว่าที่เฮ็ดระบบน้ำหยศนี่ มันจะ ได้ผลผลิต
งานไผบ่เฮ็ด ระบบน้ำหยดก็ได้คือกันแต่ว่าก็บ่รับประกันเรื่องตลาด
ได้กัน อ๋อครับ
ก็อาจจะสามารถแนะนำได้
เป็นบางส่วน
เป็นบางส่วนที่เฮ็ด ได้หัวครับ
ครับผม
บ่บ่มีแมงหัวงาม
บ่มีแมงเนาะอืมแต่บ่ได้
ครับ
แนะนำตลาด
บ่ได้การันตีครับบ่ได้การันตีว่าสิให้ตลาด
ทันที โอเคครับผม
แน่นอนครับผมเพราะว่าการแนะนำได้
อืม
ก็คุยกันกับแม่ค้าเอาเอง
<laughs> จะเอาคือว่าไงก็เอาเบอร์ให้
แม่นครับเอาเบอร์ให้คุยกันเอาเองเพราะว่าก็ต้องเคลียร์กันเอาเองครับมันงามจังได
เจ้าคุยกันเอง <laughs> คือว่าง่ายสิคือ คือว่าง่ายสิจะบ่ได้ผ่านในน้ำไร่สามพ่อนะครับเนาะ
ครับ
ถ้าปลูกระบบน้ำหยศ ระบบน้ำหยศเนาะพี่น้องเนาะ ไอ้ก็จะอยู่ในระบบ ของไหลสามพ่อเฮานะผมในทีมงานของไหลสามพ่อเฮานะครับผมเนาะ
เพราะว่าฝนใกล้นี้แล้วครับ
นี่ครับผมฝนไก่นี้นะผมเนาะกะบ่อยากให้อาศัยธรรมชาติปานใด
แม่นครับอีกน่าจะบ่เกินเดือนฝนนี้แล้ว
ครับผมตอนนี้ลมหนาวเข้ามาแล้วเนาะ
เมื่อเช้าก็หนาวแล้ว
แล้วเย็นแล้ว
ฝนนี้นี่ครับผลผลิตก็บ่ได้ครับแม่งมาโลด
<laughs> โอ โอเคนะครับเนาะพี่น้องก็ฝากอีหลีผมพี่น้องฝากติดตามนะผมเนาะสองหนุ่มสัมมะปิเกษตรทำเงินนี่แหละครับผมว่าสองหนุ่มนี่จะพาไปเบิ่งเกษตรทำเงินอีหยังหรืออาชีพทำเงินอีหยังต่อไปนะครับเนาะแต่มื้อนี้สองหนุ่มนุ่งพี่และบ่าวทั้งก็จะกล่าวคำว่า
กับทีมงานเนาะ
กับทีมงานสวัสดีคร
ครัับ
บ